สินเชื่อใหม่ต้อนรับเปิดเทอม สินเชื่อธนาคารประชาชน เปิดเทอมเบาใจเรื่องเงินกับสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปวิดีโอนี้อ้อยก็มีสินเชื่อใหม่ล่าสุด เหมาะสำหรับช่วงเวลาเปิดเทอมตอนนี้มากๆเลยค่ะ เป็นสินเชื่อเปิดเทอมใหม่เบาใจเรื่องเงิน สินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมสำหรับใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อชุดเครื่องแบบนักเรียน หรือค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนให้วงเงินสูงสุด 10,000 บาท ดอกเบี้ยหมื่นละ 60 บาทต่อเดือน ผ่อนชำระได้นานสูงสุด 12 เดือน และที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักค้ำประกัน เปิดให้สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่ 8 พฤษภาถึง 31 กรกฎาคม 2568 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ สมัครง่ายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน Mymo ของทางธนาคารออมสิน เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย เหมาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการเงินใช้จ่ายในยามลูกหลานเปิดเทอม ใครสามารถกู้ได้บ้าง คุณสมบัติถ้าเป็นในกรณีลูกค้าทั่วไป 1. ต้องเป็นผู้ปกครองของนักเรียนหรือนักศึกษาที่มีอาชีพและมีรายได้ 2. ณ วันที่ยื่นขอสินเชื่อจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปี 3. มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสามารถติดต่อได้ 4. ต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหารหรือคณะกรรมการของธนาคารออมสินสำหรับลูกค้าเดิมจะต้องเป็นลูกค้าเดิมสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมที่มีประวัติชำระดีตามที่ธนาคารกำหนด 2. ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานหรือผู้บริหารและคณะกรรมการของทางธนาคารออมสินสำหรับคลิปนี้อ้อยมีตารางผ่อนสินเชื่อคร่าวๆมาให้ดูด้วย กรณีกู้เงินได้ 7,000 บาท ผ่อน 12 งวดในอัตราคงที่ร้อยละ 0.6% ต่อเดือน ต้องจ่ายเงินต้น 584 และดอกเบี้ย 42 รวมเป็นเงินงวดงวดละ 626 บาทค่ะ ในกรณีที่เรากู้ได้ 10,000 บาท เงินต้น 834 ดอกเบี้ย 60 บาท รวมเป็นเงินต้น 894 บาท เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตารางการคำนวณดอกเบี้ยให้ดูคร่าวๆ ทุกคนสามารถเช็คเงินต้นดอกเบี้ยและเงินงวดที่ต้องผ่อนในแต่ละเดือนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมผ่านแอปพลิเคชัน Mymo ทำได้ดังนี้ 1. เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมากดไปที่ Market Banner คำว่าสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม 2. กดเข้าสู่เมนูสำหรับใครที่หา Marketing Banner ไม่เจอ ให้กดไปที่เมนูสินเชื่อ และกดเลือกสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม พอกดเข้ามาแล้วอ่านรายละเอียดสินเชื่อ สามารถเลื่อนซ้ายขวาเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม พออ่านเสร็จเราก็กดสมัคร สามารถระบุจำนวนเงินที่เราต้องการกู้ และจำนวนระยะเวลาผ่อนกู้ทำตามขั้นตอนที่หน้าแสดงผล กดไปเรื่อยๆ ตรวจสอบข้อมูลตัวเองอ่านเงื่อนไขรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนกดยอมรับและกดยืนยันทุกครั้ง ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองอีกครั้งว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าอันไหนเราไม่สามารถเปิดเผยได้ เราสามารถเลือกกดไม่ยอมรับ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับจะไม่สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้ ยังไงทุกคนลองตัดสินใจดูอีกครั้งนะคะ อ้อยแนะนำให้กู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายชำระคืนไหว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครที่สมัครผ่านแล้ว คอมเมนต์เล่าประสบการณ์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่นบ้าง ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย ฝากกดถูกใจ กดติดตามและกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตสินเชื่อใหม่ๆค่ะ